แวะอีกแล้วครับพี่น้องภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นว่าบ่ฮอดบ้านจักเทือ วัดบ้านจานนะครับวัดหลวงปู่หมุนนะข้างในมีอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ ตรงนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะฮะ ตอนนี้นะครับ กำลังโด่งดังเลย องค์นี้สวยมากเลยฮะ ผมเห็นองค์นี้แล้วสวยครับ
ครับ เป็นดอกไม้ตามศรัทธาครับ
ไหว้ทั้งด้านบนเลยแล้วครับ
ครับไหว้ด้านบนครับก็ลงมาจุดธูปด้านล่างธูปก็อยู่ตรงนี้นะครับจุดเก้าดอกครับ
ครับ ครับจุดนี้เป็นจุดไหว้หลวงปู่หมุนนะฮะข้างบ้านบนเป็น บรรจุพระสรีระธาตุของท่านนะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้กันครับ อันนี้เป็นพระสรีระของท่านนะฮะ เดี๋ยวเราไหว้ท่าน นะครับ เพื่อนๆมี ปลาดุกมาถวาย นะฮะ หลวงปู่ด้วยใครรู้บอกด้วยนะฮะว่าเกิดจากอะไรหลวงปู่ท่านชอบฉันหรือเปล่า เพื่อนครับด้านหลังนี่ก็เป็นภาพวาด นะครับ ก็ใครที่ต้องการมากราบหรือมาถ่ายรูปไปเป็นที่ระลึกก็มายังจุดนี้ได้ ด้านหลังพระสรีระท่านนะครับ อันนี้ก็คือด้านในพระอุโบสถนะฮะ จะมีภาพวาดเป็นกัน ด้านหน้านู้นเป็นศาลานะฮะสวยงาม ครับและนี่ก็คืออุโบสถน่าจะเป็นศาลานะขอโทษ สวยงามครับไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเดี๋ยวจะมืดนะฮะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe เนาะ สวยมากครับวัดบ้านจานครับหลวงปู่หมุน ครับสวัสดีครับเพื่อนๆแวะอีกแล้วนะฮะ วัดป่าไกรทองนะฮะ เป็นทางผ่านระหว่าง ศรีสะเกษ นะครับ สุรินทร์บุรีรัมย์นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันด้านในสวยงามครับเข้าไปดูกันเลยครับไป ครับและนี่ก็คือบรรยากาศด้านใน ตัวของวัดนะฮะร่มรื่นนะครับ สวยงามฮะมีพญานาคด้วย นะครับ ครับก็จุดนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ ดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธาเนาะ เดี๋ยวเราเอาพานนี้แล้วกันค่ะ ด้านบนเป็นเสาหงส์ นะฮะสวยงามนะฮะ หงส์สองตัวนะครับ สวยงาม
เจออะไรอีกแล้วไม่รู้ครับเนี่ย เต่าสเลนนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในว่ามีอะไรนะครับ น่าจะเป็นของฝากนะฮะแต่คงไม่เข้าไปลึกถ่ายนิดหน่อย
เดี๋ยวไปเข้าฝั่งนู้นนะ
เพื่อนๆครับ เต่าฮะเต่าสเลน ข้างในเป็นของฝาก นะขายของฝากแต่เราไม่เข้าไปเนาะ นะเดี๋ยวจะมืดถึงที่พักก็จะถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยๆนะฮะก่อนไป สวยงามครับ
เป็นของฝากนะฮะ